สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดี80คนด้วยนะครับผม เข้ามาพร้อมๆกันนะครับผมเดี๋ยว จะบอกกันทีเดียวไปเลยนะครับผม แล่งกันทีเดียวกันเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทุกอย่างครับอธิบายทุกอย่างทุกอย่างเลย สวัสดีทุกคนครับ แลดีนะกระตุกไหม
เน็ตเก่า
ครับ กระตุกมาแน่ดิ วันนี้นะครับที่ผมมาเล่นนะครับก็ อันนี้เลยอย่างแรกเลย อันนี้ก็เป็นแชทของ พี่เจนนี่นะครับเป็นโพสต์ของผีเขา
โทร
จากผีเขานะครับโพสต์ของผีเขา อันนี้ก็ผีเขา เดี๋ยวผมจะมาบอกที่ละประเด็นเลยที่พี่เขาโพสต์มานะครับ
เดี๋ยวคนเข้ามาด้วยก็ได้
สวัสดี700คนด้วยครับสวัสดีนะครับผม เรื่องนี้ครับสิ่งที่ผมไม่ชอบมากที่สุดนะครับผมสิ่งที่ผม ไม่ชอบเลยณตอนนี้ คือ
ไม่ได้
เรื่องของพอนะครับที่พอโดน อยู่ตอนนี้นะครับที่พอผมโดน สิ่งที่ผมไม่ชอบมากที่สุดเลยก็คือ เอาพอผมมาแรงแล้วที่นี่ เป็นแท็แล้วทำให้พอผมโดนโจมตีตอนนี้ ผมบอกเลยนะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วผมจะแล่งให้ฟังว่ามันเป็นปรือ เคปเลยเคปไอ้นู่นนะเคปเลยเคปไอ้มัดนะครับผมมีอยู่ แล้วก็ เดี๋ยวข้ามมาครับเดี๋ยวผมก็จะแล่งให้ฟังนะครับ สวัสดี1,300คนด้วยนะครับผม อันนี้ที่ผมไม่ชอบเลยก็คือที่มาว่าพอนะครับไอ้ที่ว่าพอ คนที่ไม่รู้จริงนะครับไปว่า พอปุ๊บ ไม่ใช่ได้แค่พอนะครับด่าไปถึงยันตระกูลโดยที่เขาไม่รู้โดยที่เขาไม่ได้รู้จักกับเราเขาไม่รู้จักเราที่แท้จริงแต่ว่าเขาไปว่าถึงพอเราแล้วว่าหยาบ หยาบมาก หยาบเกินบางที หยาบเกินไปถึงที่ผมก็ไม่ค่อยโอเคในเรื่องตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มลาตั้งแต่ต้นแรกที่ไป ร่วมงาน กันเรื่อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับไม่ได้จดอะไรทั้งสิ้น เป็นประเด็น สวัสดี แค่ 2,000 คนแล้วนะครับตอนนี้ก็ ฝากกดแชร์ไปกันก็ให้ได้รู้กันไปเลยทีเดียวว่าเรื่องราวเป็นแบบนี้นะครับ ก็เริ่มแรกมันเริ่มจากที่ผีเข้ามาข้อ featuring ข้อ featuring กับผมกับผีก็ข้อมาประมาณ2 รอบผมไม่ได้ไปนะครับผมไม่ได้ไป ซึ่งที่นี่ก็ไปออกรายการนึงแล้วก็ได้รู้จักกับผีสนิทกับผีเขาก็ พอจุบวนนะครับสนิทกับผีก็ ถือว่ารู้จักกันเป็นพี่เป็นน้องกันก็เลย ไปรวม featuring กับผีเขาในครั้งนั้นไปรวม featuring กับน้องเขานะครับ วันนี้ก็ อาจจะเร่งตะกุกตะกักตะกิดกาไม่ปลื้มนะเพราะว่า และคืนผมไม่ได้นอนเลย ไม่ได้นอนเลยในคืน แล้วสิ่งที่ผมมาแรงวันนี้จะเป็นความจริงทุกอย่างถ้าไม่ใช่ความจริงพาผมไปสาบานที่ไหนได้หมดผมบอกเลย นะครับ เริ่มแรกเริ่มจากการ featuring 10,000 บาทนี้พี่เขาโอนมาผมจริงนะครับ 10,000 บาทนี้ แต่ 10,000 บาทนี้ที่พี่เขาโอนมาพี่เขาแรงว่า ฮัลโหลน้อง นี่เบียร์ 10,000 บาทนี้ พี่โอนไว้กินนมและค่าเดินทางในการไปอัดเสียง ร้องนี่ 10,000 บาทพี่เขาให้มานะครับ 10,000 บาทอัดเสียงร้อง นะครับ อัดเสียงร้องนี่ก็คือพี่ก็ไม่ได้ชี้แจงมาคือผมเข้าใจมาพนันว่าพี่เขาให้กินนมนะครับไม่ได้เข้าใจว่า การ 10,000 บาทนั้นก็ อยู่ที่ตรงนี้นะครับ 10,000 บาทพี่เขาโอนมาให้จริงอันนี้คือยอมรับว่าจริงแต่ว่าพี่เขาไม่ได้โอนค่าตัว ทุกคนฟังนะครับ 10,000 บาทนี้ไม่ใช่ค่าตัวของผมนะครับ พี่เขาเป็นคนโทรมาบอกว่าน้องนี่ค่าเดินทางนะครับเป็นค่าเดินทางที่พี่โอนให้ ผมกา ตอนนั้นผมบอกไม่ถูกเลยผมว่าคือเราไปอัดเสียงเราอัดเสียงแค่วันนั้นวันเดียวก็คือ ปัดเบื่อยังทำงานไม่เสร็จพี่เขาโอนมาให้แล้ว 10,000 ผมดีใจมากตอนนั้น ผมว่าพี่เขาคนจริง ความที่ผมเชื่อพี่เขา และเห็นเป็นพี่เป็นน้องกันผมไม่ได้แบบจริงจังอะไรขนาดนั้นก็คือนะครับแต่ ไอที่พี่เขาไอ้นู่นมาที่พี่เขาแคปมาคือ หลักฐาน และหลักฐานตรงนั้น